ทำนายดวงคนเกิดนักษัตริย์มะโรง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะดีหรือร้าย เริ่ม พูดกันเลยครับ ปีมะโรงในพศหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยผมจะบอกว่า ดีหรือไม่ดี ผมจะบอกว่าคนเกิดปีมะโรงเนี่ยคือให้ระวังอย่างหนึ่งคือเรื่องของมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะคือเรื่องการเงินซึ่งเป็นเรื่อง เรื่องเรื่องที่มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องหลักเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเรื่องหลักทำไมถึงต้องระวังเพราะการเงินมันเป็นเรื่องของ มันกับเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่า ข้อสำคัญของชีวิตบางคนบอกว่าเรื่องสุขภาพเรื่องความรักเรื่องอะไรต่างๆ ที่เป็นเรื่องสำคัญหรือเป็นเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องอะไรต่างๆแต่เรื่องการเงินนี่คุณรู้ไหมว่าข้อสำคัญเลยสำหรับชีวิตคนเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าระวังเรื่องการเงินในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า หรือปีมะเมียเนี่ยให้ปีมะโรงระวังเรื่องการเงินให้ดี ถามว่าระวังเรื่องการเงินเรื่องอะไรระวังอะไรอีก ระวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ รวมถึงเรื่องสุขภาพ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยแล้ว ระวัง ผมจะพูดว่าระวังแล้ว ระวังอย่างเดียวเฉยๆเหรอหรือว่ากลัวอะไรทำอะไรผมจะว่าถ้าระวังเนี่ยคือคุณรู้ข้อตรงนี้เนี่ยคุณได้เปรียบมากเลยนะบางคนบอกว่ามันต้องเกิดแน่นอนหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงถ้าคุณระวังแล้ว รอให้มันผ่านพ้นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า หรือปีมะเมียที่คุณเข้าใจเนี่ย ผ่านพ้นไปได้เนี่ย คุณก็รอดแล้วคุณก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเนี่ยแหละสำหรับคนปีมะโรงที่ว่าเจอเรื่องของการเงินความรักความสัมพันธ์ความสัมพันธ์คืออะไรบางคนยังไม่รู้ความสัมพันธ์ได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนฝูงความรัก หรือเรื่องของการปฏิสัมพันธ์การคุยกันอะไรต่างๆกับเพื่อนฝูงพี่น้องอะไรต่างๆหรือแม้จะเป็นเรื่องของ อะไรพวกนี้ที่มัน ความสัมพันธ์บางคนยังไม่เข้าใจนะความสัมพันธ์คือการติดต่อการพบปะการเจรจาหรือปฏิสัมพันธ์ทั้งหมด นั่นแหละเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ นั่นเองเพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งคือถามว่าเรื่องสุขภาพต้องระวังไหมก็ต้องระวังเหมือนกันสำหรับคนปีมะโรง เพราะมะโรงจริงๆมันก็ค่อนข้างชงแหละสำหรับปีมะเมีย นั่นแหละสำหรับมะเมียที่เจอเนี่ยปีมะโรงก็ค่อนข้างชงเพราะฉะนั้นทำไงให้ดูแลตัวเองให้ดีปีนี้ถามว่ามะโรงชงมากกว่าปีชวดอีกนะถ้าให้ผมคิดดูหรือว่าให้ผม สัมผัสดูเนี่ยเลยบอกว่าให้ดูแลตัวเองให้ดีทั้งถ้าเราสรุปก็คือการเงินความรักความสัมพันธ์รวมถึงเรื่องสุขภาพก็ระวังทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นจะบอกว่าดูแลตัวเองให้ดีสำหรับคนเกิดปีมะโรงในปีมะเมียแล้วทำไงถึงแก้ได้อ่าถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยคือ ง่ายๆนะ คือการเงินความสัมพันธ์ปัญหาสุขภาพ ก็แค่ระวังระวังสุขภาพเรื่องอื่นไม่มีก็คือมันก็ครอบจักรวาลหมดแล้ว เพราะฉะนั้นระวังให้ผ่านพ้นปีนี้ไปได้ก็จะดีเองนั่นเองนะครับผมระวังถามว่า ก็แค่คุณเนี่ย ผมใช้คำนี้นะ แบบว่าอย่าไปพยายามลงทุนใหญ่ อย่าไปพยายามที่จะผมพูดอย่างหนึ่งว่า ปีมะโรงเนี่ยจะมีข้อเสียอย่างนึงคือคิดใหญ่ทำใหญ่ลงทุนใหญ่แล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมา บางคนนะสำหรับคนเกิดปีมะโรงอันนี้ผมไม่ได้ด่านะขวานผ่าซากแบบยอมอารมณ์อร่วยไม่เป็นชอบที่จะมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว เพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีมะโรงในปีมะเมีย อาจจะเจ็บหนักได้ในปีนี้นะครับผมก็อันนี้ผมไม่ได้อะไรยังไงนะ แต่ผมพูดความจริงนะก็แล้วแต่นะครับผมเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าคนเกิดปีมะโรงระวังให้ดีสำหรับปีนี้ถ้าผ่านพ้นไปได้ก็รอดครับผม จบไปแล้วใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือ Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิป อ่าความจริงนะ ก็ผมก็มีทิ้งรายละเอียดไว้ให้ ถ้าใครต้องการดูลายมือพี่ซีหรือโงเ่เฮงผมเป็นหมอดู หรือว่าเป็นโค้ชที่ดูอย่าง professional ผมดูไม่เป็นหมอดูคนอื่นแน่นอน ผมเต็มที่ผ่านทางโทรคอลโทรไลน์นะครับผมก็เต็มที่นะครับ อ่ะโอเค ก็บอกช่องทางเท่านี้ ใครที่มาที่สำนักงานก็ติดต่อมาได้ทักมาได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ นี่เราเองเท่านี้ สวัสดีครับ